ตัวเล็กมาก ไม่เท่านิ้วก้อยผมเลย โอ้โหเล็กสุดๆแล้วก็มีแค่ตัวเดียวซะด้วย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วนะครับก็วันนี้ ผมพาทุกคนมาอยู่ ที่นี่เลยนี่นะครับกระต๊อบจง กระต๊อบในป่าลึกนะครับ ก็จงเนี่ยก็ย้ายจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้เองก็ข้างล่างเนี่ยก็คือผมกับวรวิทย์แล้วก็จงเคยมา พักกันข้างล่างนะครับก็จงขยับขึ้นมาบนที่สูงนี้สักหน่อยตอนนี้น้ำอะไรก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยกะจะพาทุกคนมาหาจงนึกว่าจงอยู่ที่นี่นะครับส่วนมากจงก็จะมาใช้ชีวิตตามลำห้วยนี้ แต่วันนี้มาก็ไม่เจอจงด้วยพวกกองไฟแล้วก็เก่ามากแล้ว เมื่อกี้ตอนมานะครับจากบ้านก็ไม่เห็นจงด้วยเหมือนกันไม่รู้จงไปอยู่ไหนนะครับ แล้วก็บ้านจงเนี่ยจะไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ ก็หลายคนถามนะครับว่าบ้านจงเนี่ยจงยังอยู่หรือเปล่าก็บอกเลยนะครับตอนนี้จงไม่ค่อยอยู่บ้านจงแล้วนะครับส่วนมากก็ไม่อยู่ป่าก็อยู่บ้านเป็นบางวันแค่นั้นนะครับ ก็โอเควันนี้ผมก็จะมาพักที่พักเก่าจงตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ากะจะมาหาจงทำอาหารกินกันแต่ว่าจงไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็ กินอาหารเองแล้วกันเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอาหารนะครับผมซื้อมากินโดยเฉพาะเลย ก็กะว่าจะมาหาจงมาเลี้ยงจงนะครับแต่ว่าจงไม่อยู่ก็ช่างมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยพักกันเตรียมที่พักอะไรพวกนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็น ที่พักจงนะครับนี่เลย ก่อไฟเก่าๆแล้วมีพวกใบไม้ลงมาเต็มนี่ก็เป็นขวดน้ำจงนะครับ ไม่รู้จงต้มกาแฟกินหรือเปล่า ก็บนพื้นเนี่ยโอ้โหใบไม้เต็มเลย แล้วก็หลังคามุงด้วยใบลูกชิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหี่ยวแห้งมากละซึ่งพวกผมเนี่ยจากกันตรงนี้ไปนานละแต่จงมาเนี่ยจงมาต่อเติมบนนี้นะครับ จากที่เมื่อก่อนพวกผมใช้ชีวิตอยู่ ข้างล่างตรงต้นไม้นั่นเลยที่พักนะครับ นี่ตรงห้วยนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย พวกผมก็ ย้ายมาอยู่บนนี้ไม่ใช่พวกผมนะครับจง หลังๆเนี่ยจงมาอยู่บนนี้นะครับ อ๋อนี่เลยเป็นหลังคาแล้วก็รู้สึกว่า จะมีนี่ด้วย เป็น มันจะเป็นหวายนะครับหวายอ่อนๆจงน่าจะตัดมา สานพวกตะกงตะกร้าอะไรพวกนั้น นี่ด้วยมีรอย ที่จงทำไว้เป็นกองตรงนี้นะครับ นี่เป็นตัวแท่งๆแบบนี้ แต่แห้งหมดละทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เดินลงมาจากลงจากเขาข้างบนลงมานะครับ โอ้พูดไม่ชัดเลยตอนนี้ ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับก็ เพิ่งจะหายเอง ก็โอเคก็ บรรยากาศนะตอนนี้ก็นี่นะครับแสงแดดก็ยังอยู่ข้างบนเลย แต่ในป่านี้มันรกๆทึบๆนะครับในลำห้วยก็เลยไม่มีแสงแดด ก็แสงแดดก็ยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ ก็รอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ข้างล่างกันรู้สึกว่ามีรอยหมูป่ามาอาบน้ำด้วยนะครับ รู้สึกว่าจงจะ ทำขั้นบันไดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โห ขั้นบันไดเล็กเกินไม่ใหญ่มากนะครับก็เลยขึ้นยาก รู้สึกว่าหลังจากที่พวกผมจากไปหลายเดือนเนี่ย รู้สึกว่าจะมีหมูป่ามาอาบน้ำแถวนี้ด้วยนะครับ นี่เลย เป็นปลักของหมูป่า ก็นี่เป็นฟากเก่านะครับ ที่พักเก่าเลยก็จงย้ายไปสร้างอยู่บนนู้นนะครับ ไม่ใช่บนนู้นหรอกแค่ตรงนี้นะครับให้มันลอยพื้นขึ้นนิดนึง ก็จงเนี่ยจะเสริมพวกคานพวกอะไรไปด้วยแล้วก็เสริมเสานะครับ ติดต้นไม้ใหญ่นี่เลยนี่ โหสุดยอดที่พักจง ก็วันนี้ก็มาชิวๆนะครับ ยังไม่มีแรงสร้างที่พักเลย ก็ไม่ต้องต่อเติมอะไรของจงละก็ใช้ของจงไปก่อน นี่ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับที่หมูป่ามาอาบน้ำ ก็ น่าจะไม่มานานแล้วนะครับตอนนี้น้ำใสกิ้งเลย แล้วก็น้ำจะไม่ค่อยมีละไม่ค่อยแรงเหมือน ตอนที่พวกผมมากันนะครับ ให้ดูตรงนี้ ก็อีกบ่อหนึ่ง นี่นะครับ ที่พักของพวกผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย แนวนี้นะครับ ก็จงก็ลื้อไปข้างบนละ สุดยอดมาก โอเค ก็เดี๋ยวผมจะรู้สึกว่าได้ยินเสียง นกเปล้าร้องด้วยนะครับนกเปล้า ไปส่องดูกันซิว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ กาจะพักกล้องไป ก่อไฟแล้วแต่ว่า ได้ยินเสียงนกเปล้าอยู่บนต้นไทรที่พวกผมเคยมา ส่องด้วยไม่รู้ว่า ยังอยู่ข้างบนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวส่องให้ดู ก็ต้นไทรต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ พวกผมมานอนใต้ต้นไทรนี่นะครับเมื่อก่อน ก็ผ่านมาไม่รู้กี่เดือนแล้วประมาณเดือน2เดือนนะครับ เดือนกว่าๆ2เดือน เดี๋ยวส่องต้นไทรทุกคนดูกัน นี่ต้นไทรตอนนี้ก็ แต่กิ่งแห้งๆนะครับใบไม้สลัด โดนสลัดทิ้งหมดละเริ่มเข้าหน้าแล้ง มีนก โดดไปไปมาๆด้วย เป็นพวกนกตัวเล็กๆนะครับ เสียงผมเนี่ยอาจจะ หอบๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่งจะสบาย ไม่กี่วันเอง แค่นกตัวเล็กๆก็นี่เป็น ต้นลูกชิดที่มีพวกต้นเฟิร์นนะครับ ขึ้นตามต้นลูกชิด ข้างในนี้มันชื้นมากนะครับก็เลย พวกฟงพวกเฟิร์นขึ้นด้วย นี่เป็นทลายของลูกชิดนะครับ อีก2 ปีก็จะได้ทำนะครับเนี่ย แต่ในป่าลึกแบบนี้คงไม่มีใครมาทำ มีก็ คนที่สู้จริงๆนะครับนี่เลยตอนนี้ก็ลูกยังเล็กๆอยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปก่อฟงก่อไฟก่อนนะครับไล่ยุง โอ้โห เป็นหวัดนี่มันจะจามแบบนี้แหละครับ โอ้โห บริเวณนี้ก็ชันสุดๆแต่ว่า จงทำที่พักไว้ กว้างอยู่นะครับเนี่ย ประมาณ เมตรกว่าๆก็เดี๋ยวผมจะก่อไฟตรงที่พักเก่าจงนี้แล้วนะครับก็วันนี้ไม่ได้มีการทำอาหารด้วยวันนี้ผมซื้ออาหารสำเร็จรูปมานะครับก็เลย แค่ก่อไฟไล่ยุงก็พอแล้วก็เดี๋ยว ถ้ายังไม่มืดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูที่พักเก่าของผมเมื่อก่อนนะครับที่วรวิทย์กับจงไปสร้างไว้แล้วก็วันที่2เนี่ยผมไปนอนตรงนั้น เราเดินลงไปข้างล่างนู่นเลยประมาณ หลายร้อยเมตรนะครับประมาณ800ถึง1 กิโลเมตร โอเคเดี๋ยวค่อย ไปดูกันก็ตอนนี้ก่อไฟไล่ยุงอะไรก่อนดีกว่า มีพวกเสียงกิ่งไผ่หักด้วยนะครับ กลอกๆแกลกๆเลย ตอนนี้ไฟผมก็เริ่มติดแล้ว ตอนนี้ไฟผมก็ลุกอย่างแรงนะครับติดชัวร์ 100% ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ที่พักเก่าของผมนะครับที่จงแล้วก็วรวิทย์สร้างไว้ ที่ผมไปนอนที่พักเก่าของเขา2 คนนะครับเมื่อก่อน ก็เราจะเดินตามลำห้วยนี้ลงไปข้างล่างกันเลย ตอนนี้ยังไม่มืดนะครับยังสว่างๆอยู่ ไปกันเลย เดินลงตามลำห้วยมาเรื่อยๆก็เจอ ปลักหมูป่าเป็นช่วงๆนะครับนี่เลย นี่ก็เป็นด้วยนะครับ ซึ่งมันเอาตัวมันลงไปจุ่มในโคลนพวกนี้เลยเพื่อไล่แมลงอะไรพวกนั้นนะครับ โอ้ก็ตรงนี้ด้วย นี่เป็นขอนไม้ ล้มมาตั้งนานแล้วครับผุพังหมดแล้ว นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งด้วย นี่เลย ซึ่งไม่มานานแล้วนะครับโอ้โหนี่ด้วย เต็มเลยแถวนี้ นี่ โอ้โห นอนแบบไม่ซ้ำคืนเลยนะครับ หลุมหนึ่งตรงนี้ด้วยไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แถวนี้ก็เจอยงเจอเหยียบด้วยมันเละๆแบบนี้เป็นโคลนนะครับจะได้ ถ่ายง่ายเวลาใช้จมูกถ่ายให้เป็นบ่อนะครับ นี่เลยเป็นบ่อข้างล่างนู่นเลย เราไปดูที่พักเก่าซิว่าเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้ข้างล่างนู่น แล้วจุดนี้นะครับผมก็มาถึงละ จุดที่มัน ใช้ตัวขัดถูพวกผนังดินนี้นะครับนี่เลย ก็จะเป็นรอยที่พวกขนพวกอะไรไปเสียดสีกับดิน เพื่อให้พวกโคลนจะติดตัวมันนะครับเพื่อไล่แมลงแล้วก็แมลงไม่สามารถทำอะไรมันได้ ก็รอบๆบริเวณนี้ก็ยังเป็นพวกโพรงพวกนั้นอยู่ มีรอยทงรอยเท้าด้วยนะครับ นี่พวกรอยทงรอยเท้า ขนาดเล็กขนาดใหญ่เหยียบย่ำไปมาเต็มไปหมดเลย โอ้ ก็ที่พักผมก็อยู่ตรงนั้นเอง นี่ตรงนี้นะครับที่เห็นใบลูกชิด เป็นเส้นๆตรงนี้ ไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ โอ้โห เละเป็นจก ราบเป็นหน้ากลอง กองไฟใบไม้ร่วงเต็ม ก็นี่เลย ที่พักเก่าใบไม้ก็เต็มบนนี้เลยนะครับ นี่เต็มพื้นไปหมด พวกไม้อะไรใบมุงใบไม้ที่เอามามุงเนี่ย ก็แห้งหมดละ ซึ่งได้ยินเสียงพวก นกหรือว่ากระรอกวิ่งก็ไม่แน่ใจนะครับเสียงกิ่งไม้ บนเอ็นไปมาแล้วข้างบนนู้น ได้ยินแต่พวกเสียงนกร้องนะครับ ต้นไม้สูงเสียดฟ้านะครับในลำห้วยนี้ คือทุกคนจะสังเกตได้นะครับในลำห้วย พวกใบไม้เนี่ยจะไม่ผลัดใบนะครับเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ตลอดปี มันไม่ต้องผลัดใบก็อยู่ได้นะครับเพราะมันดูดน้ำไปเลี้ยงใบมันได้ แต่ถ้าพวกอยู่บนเขาเนี่ยก็ ต้องผลัดใบนะครับสลัดใบทิ้งเพื่อที่จะ ได้ ไอ้นั่นใหม่ ได้ผลัดใบแล้วก็ใบจะงอกมาใหม่นะครับตอนหน้าฝน ได้ยินเสียงนกร้องเต็มเลยแถวนี้ เสียงกิ่งไม้หักเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ไปเราเดินไปข้างบนกันดีกว่า กับที่พักนะครับ ไกลด้วยข้างบน นี่ก็เป็นต้นไม้โค่นลงมานะครับเนี่ย กิ่งแห้งละเริ่มแห้งละ น่าจะเพิ่งโค่นไม่นานนะครับเนี่ยมันไม่ถึงเดือน ตอนนี้นะครับ ก็มีการลอกออกหากินนะครับตอนนี้ ผมจะส่องทุกคนดูเลย กระป่าก็เริ่มขันเข้าที่นอนกันแล้ว อยู่บนยอดไผ่นะครับ อยู่ข้างบนที่มันขยับขยับตรงนั้นนะครับ ผมดูแล้ว ที่ก่อไฟจงเนี่ยมัน แคบไปนะครับมันชันด้วยก็เลยต้องไปตัดพวก ต้นกล้วยแล้วก็ ไม้นะครับมา ตอกไว้แบบนี้เพื่อให้มัน กันพวก ขี้เถ้าสไลด์ลงนะครับ จะได้ที่ก่อไฟกว้างขึ้น ตอนนี้ก็ มืดสนิทได้สักครู่ละพวกนกพวกอะไรต่างๆก็นอนกันหมดแล้ว ก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับคลิปนี้ก็มานอนที่พักจงแค่นั้นแหละเพราะว่า ก็จะมาหาจงแต่จงก็ไม่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ที่ไปดูที่พักข้างล่างก็ไม่เจอเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจงไปไหนกันละช่วงนี้ ไม่ค่อยเห็นจงเลย ก็กับข้าวผมใน คืนนี้นะครับก็นี่เลย ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำนะครับ ก็ทุกคนเห็นแต่เนื้ออยู่ข้างบนเนี่ยซึ่งก๋วยเตี๋ยวพวกเครื่องพวกอะไรอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ก็มีข้าว1ห่อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกินละก็วันนี้ไม่ได้สร้างที่พักก็ ปรับปรุงที่พักจงเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ตัดใบตองมาปูที่นอนแล้วก็ กันกองไฟตรงนี้นะครับด้วยต้นกล้วยเลยนะครับใช้ไม้2ตัวค้ำยันไว้ ก็นี่เลยก็ไฟก็เริ่มมอดนะครับเมื่อกี้ผมก็เริ่มก่ออีกแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มติดอีกแล้วรอบนึง ติดติดดับดับไปอย่างนั้นแหละนะครับก็เดี๋ยวน่าจะติดแรงกว่านี้ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมหม้อสนามไม่ได้เตรียมถ้วยอะไรมาเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ไปตัดไอ้ บ้องไม้ไผ่นี้มาทำเป็นถ้วยเลย วันนี้ไม่ได้ทำอาหารไม่ได้ทำข้าวกันเลย ง่ายๆนะครับ อะไรเนี่ย อิ่มเกินนะครับก็ เหลืออีกนิดหน่อยก็เก็บไว้พรุ่งนี้เช้ากินแล้วกัน เพราะว่าอิ่มเกินหมดข้าวไปถุงนึงแล้วนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอีกประมาณครึ่งถุงเนี่ยสุดยอดเลย ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ดูไอ้พวกบ่อหรือปลักของหมูป่านะครับว่า มันทำเป็นบ่อไว้เนี่ยมีพวกสัตว์น้ำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูข้างล่างสักหน่อยก็ตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับบ่อเล็กๆดูบ่อใหญ่ๆสักหน่อยว่ามีพวกสัตว์น้ำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวดูเสร็จเราค่อยเข้านอนกันนะครับ ซิว่ามีพวกกบพวกอะไรเล็กๆตัวเล็กๆหรือเปล่า ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ไอ้ลานที่เขามาทำลูกชิดเก่านะครับ นี่เมื่อก่อนมายังสมบูรณ์เลยตอนนี้ก็เละแล้วก็ล้างไปหมดละ นี่เลยก็เป็นบ่อ ที่หมูป่ามาอาบน้ำนะครับ ก็มีน้ำไหลเล็กๆด้วย ก็ไม่นานน่าจะแห้งนะครับ นี่พวกรอยเท้าหมูป่าเลย เป็นหลุมๆแบบนี้นะครับนี่ ตัวก็ถ้าจะใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้โห น้ำ จะขาดแล้วก็ไม่มีสัตว์น้ำอะไรเลย มีแต่พวกรูปูนะครับแต่ก็ไม่เจอปูเหมือนกัน นี่น่าจะเป็นรูปู ว่าปูก็ไม่มี โอ้โห รอบที่แล้วพวกผมมานี่ยังมีปูนะครับ โอ้ยเห็นกบตัวเล็กตัวนึงแล้ว นี่เลย โผล่หัวออกมานะครับ นี่ ตัวเล็กมาก ยัง ไม่เท่านิ้วก้อยผมเลย โอ้โหเล็กสุดๆแล้วก็มีแค่ตัวเดียวซะด้วย โอ้มีลูกออส นี่ครับลูกออสบ่อนี้มีลูกออสโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยังขุ่นเลยตอนนี้ โอ้โหตกใจแสงไฟผมนะครับ แล้วก็มีปูตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย ดูว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าปูตัวเล็กๆเหมือนกันนี่เลย เห็นแล้วก็ดูเป็นเค้าโครงว่าเป็นปูแค่นั้นนะครับ นี่ ก็มีปูตัวเล็กๆแล้วก็ลูกออสแค่นั้นเองบ่อนี้ บ่อไม่กว้างมากนะครับก็ประมาณ40 เซน50 เซนแค่นั้นเอง นี่ไปนู่นก็นี่เลยที่พักเก่า เละตุ้มเป๊ะไปหมดละ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปนอนเลยดีกว่า เพราะป่านี้นี่เงียบสงบมากตอนนี้ รู้สึกว่าผมก็มีอาการจะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับเป็นหวัดแล้วก็ไอด้วย ไปรีบไปนอนดีกว่าวันนี้ผมก็เตรียมถุงนอนมา2ผืน แล้วก็ผ้าห่ม1ผืนนะครับ ผ้าห่มของผมเลย โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ไปเก็บฟืนด้วยนะครับ ฝากกล้องไว้ตรงที่พักนี้ก่อนแล้วก็ไปเก็บฟืนมาด้วย จะได้สุมทั้งคืนครับตอนนี้ฟืนก็เริ่ม จะมอดอีกแล้ว ก็ตอนนี้ก็เตรียมที่นอนนะครับ ถุงนอน2ผืนแล้วก็ผ้าห่ม1ผืนนะครับ รอบนี้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับต้องให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่ที่ไม่ได้เอามาคือเสื้อกันหนาวนะครับเพราะว่ามันเต็มตะกร้าละก็เลย เอาแค่ถุงนอนมานะครับถุงนอนก็น่าจะโอเคละ ก็ตัวยัดเข้าไปในถุงนอนแบบนี้เลย ผืนหนึ่งก็รองผืนหนึ่งก็ยัดตัวเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไฟมอดเมื่อไหร่ก็ ตื่นมาก็ นี่เลย ยาจุดกันยุงนะครับมีพร้อมเลย ถ้ามียุงก็ยัดจุดยากันยุงไว้ด้วย จะได้กันยุงด้วยนะครับเพราะเวลาเราเปิดหน้าเนี่ยยุงจะได้ไม่กัดเรานะครับ โอเคราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกัน พรุ่งนี้เช้าๆไม่ค่อยสบายด้วยไม่รู้จะตื่นเช้าหรือตื่นสายนะครับ พรุ่งนี้ โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้ ถ้าคืนนี้ตื่นก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ โอ้เสียงนกฮูกร้องด้วย ตอนนี้ก็ไม่รู้กี่โมงกี่ยามนะครับ ไฟผมก็มอดหมดแล้ว เงียบมากนะครับในป่านี้ เสียงจักจั่นจิ้งหรีดอะไรไม่มีเลย ก็ไฟผมมอดละเดี๋ยวผมจะ สุมไฟเพิ่มก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมานอนต่อแล้วกัน ก็กลางคืนแบบนี้ก็ไม่มียุงนะครับไม่ต้องจุดยากันยุงเลย ตอนนี้ไฟผมก็เริ่มติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะสุมฟืนท่อนใหญ่ๆที่เหลืออยู่เข้าไปแล้วก็เราจะนอนกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน นี่เลยไฟฉายผมเนี่ย ไม่ค่อยสว่างนะครับ เปิดเป็นระดับระดับไป ก็ที่ข้างๆก็ชันๆแบบนี้เลย รองเท้าพวกอะไรก็วางไว้ตรงนั้น ไปข้างล่างก็ นี่เลย เงียบมากนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราจะนอนกันต่อนะครับ ก็เจอกันตอนเช้าๆเลยนะครับรู้สึกตอนนี้เสียงก็เริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว อากาศมันเย็นมากนะครับตัววัดอุณหภูมิผมเนี่ย วันนั้น FC มานะครับก็เลย ให้เขาเอาคืนไปก็เดี๋ยวให้เขาซ่อมกลับมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาเอามาดูกันใหม่ ตอนนี้เขาเอาไปซ่อมแซมนิดนึงนะครับ โอเคนอนกันต่อนะครับผม โอ้ย สว่างแล้วนะครับ แต่ก็ยังสว่างไม่มากพวกนกพวกอะไรก็เริ่มตื่น ได้ยินเสียงไก่ป่าขันด้วยจากบนเขา นอนต่ออีกสักครู่นะครับให้มันสว่างกว่านี้ก่อน ตอนนี้ก็สว่างมากแล้วนะครับแต่ในที่พักยังมืดๆอยู่แต่ว่าข้างนอกก็โอ้โหเหมือนเช้าทั่วไปนะครับเริ่มสว่างกันละ แล้วก็นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวของผมเมื่อคืนนะครับก็ยังเหลือนี่แล้วก็เดี๋ยวจะกินตอนเช้านี้นะครับเพื่อที่จะเป็น อาหารแล้วก็เป็นเสริมแรงในการเดินทางกลับในเช้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวนั่งกินก่อนตอนนี้ก็ไฟติดเรียบร้อยละก็อุ่นๆนะครับตอนนี้ อาหารของผมเมื่อคืนผมก็วางข้างๆกองไฟนะครับก็ไม่มีแมลงอะไรขึ้นเลยนะครับเพราะมันอยู่ใกล้กองไฟมันไม่กล้าเข้านะครับพวกมาลงแมลงพวกมดอะไรต่างๆ ก็ตอนนี้ก็สายมากแล้วนะครับผมก็เก็บข้าวของสัมภาระของผมเสร็จเรียบร้อยละก็เดี๋ยว จะล้างช้อนแล้วก็ ดับไฟนะครับแล้วก็ออกเดินทางจากป่านี้กัน ที่พักจงก็โอ้โหนอนหลับสบายทั้งคืนนะครับ ก็รอบหน้ายังไงเดี๋ยวค่อยมาพักกันใหม่นะครับ รอบนี้ก็ตั้งใจมาหาจงโดยเฉพาะเลยแต่ว่าจงก็ไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจงอยู่ข้างล่างที่พักไกลๆที่วรวิทย์กับจงเคยไปสร้างกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับเมื่อวานผมไปไม่ถึง ไปถึงแค่ตรงที่ผมเคยไปนอนนะครับ ก็โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาพักที่เก่าจงแล้วก็ มาหาจงแต่จงไม่อยู่นะครับไม่รู้จงไปไหนละเดี๋ยวนี้บ้านจงก็ไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวดูซิว่า จะไปตามจงกันที่ไหนกันต่อ เจอที่ไหนค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ตามหาจงอย่างเดียวไม่ได้สร้างที่พักอะไรไม่ค่อยสบายนะครับเจ็บคอแล้วก็เป็นหวัดด้วย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม JomYoot ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ เดินมาถึง กึ่งเขาก็แดดก็ออกแรงมากฝั่งนู้นละ นู่นเลยฝั่งเขาฟากนู้น ได้ยินเสียงไก่ป่าขันด้วยบริเวณนี้ นั่นเลย ไก่ป่าเสียงโคตรดี